โอ้ย ขายออกบ่เนาะ
มันต้องขายได้ พามาเบิ่งรถดั้มงามครับมื้อนี้
ครับ เอา
เครื่อง HO7D 195 ครับนี่ รถดั้มต่อใหม่
แรงประหยัดน้ำมัน
รุ่นนี้ เครื่องรุ่นนี้นี่แรงครับ ประหยัดน้ำมัน เป็นรุ่นเดิม รุ่นนิยมครับ 195 เดี๋ยวพาชมข้างใน สวยงามครับ สวยงาม มันบอกขายครับ รถใช้งานครับ นี่มาถ่ายอยู่กลางทงเลย ใช้งานได้ครับ รถพร้อมใช้งาน เครื่องดีบ่มีไอ เครื่องดี แอร์เย็น น้ำมันเต็มถังปะ สวยงามครับ ข้างในก็โอเคเลยนี่ ยางใหม่ 6 เส้น คัสซี FD ครับ นี่ FD 174 ครับนี่ คัสซี FD เป็นรถต่อใหม่เด้อครับนี่ เพิ่นบอกขายก็บอกขาย ใช้งานไปนำ นี่ครับ รถใช้งานซุมื้อนี่มันค่อยบ่ยาก ใช้งานประจำครับ เกินว่ารถพร้อมใช้ครับ เครื่อง HO7D ครับนี่ คัสซีก็โอเคครับ ยางใหม่ 6 เส้น บอกขาย เอามื้อนี้มาแล่นงาน
ยึดไปรีวิว เอา
ฮอดหน้างานพุ้นแหล้วเนาะ ทะเบียนเต็ม ทะเบียนเต็มแม่นบ่
เล่มชุดโอนครบ
เล่มชุดโอนครบครับ ตะทอก็กินขาดแล้วตัวนี้ ยางไหม โอ้ รถต่อใหม่ครับ รถต่อใหม่ มันใช้งานอยู่ ใช้งานนำขายนำครับ มีคนซื้อขาย คัสซีก็งามครับ โอเคอยู่ ยังเป๊ะ โอ้ มันเป็นเกียร์อย่างนี้เสี่ย
เกียร์ตัวใหม่เลย
โอ้
เกียร์เมกาเลยตัวนี้
เกียร์เมกาตัวนี้
เกียร์เด้อ
เออ
เป็นเกียร์โตเมกาติดแบบเข้าเกียร์ไปแล้ว
ได้เกียร์ตัวใหม่ตัวนี้แหม
เกียร์ตัวใหม่เลย
สวยๆ เกาะบางบองบอง
สวย
สวยครับ สวย ภายในสวยอยู่ สวยงามสวยงามสวยงาม รถพร้อมใส่เลยครับนี่ ราคาว่าเท่าใดก็เสีย
70ครับ
70ต่อรองได้
70ต่อรอง
เออพอฟังเลยล่ะครับ รถต่อใหม่ครับ
ราคา ซื้อไม่กับ800,000ครับ
แมนได้เกียร์ตัวใหม่สัมตัวนี้
เกียร์ตัวไม้อีกต่างหากเครื่องตัวนี้ทนเลยครับบนจุกจิกใส่ลืม
แมน 7D
7D นี่ครับตัวนิยมเขาละ
แมน งามงาม ยกมือเครื่องเนี่ยนะเสียยกตั้งเลยวะ
นะ ยกหัวมา
เออ
เอามาพี่ เครื่องครับเครื่อง
ชมเครื่องติดเครื่องมาหอดแล้วต้องเบิ้งให้มันหมด
เบิ้งเบิดครับยกดำยกหยังเบิ้งเบิดแต่ว่าดำไม่ครับ ดำบ่ได้เบิ้งง่ายเราดำไม่
<coughs> ดำไหม เครื่องไหม โอ้หนักบ่
บ่ครับ โอ้นี่เจ้าพ่อเราหัวตัวได้ มีจับตัวหนึ่งมันซึม
อ๋อ แบบตัวนี้
เออ
เปลี่ยนโอลิงขันเข่าก็หายแล้ว
ขันเขาก็หาย
ซึมหน่อยหนึ่ง
ครับ
อ๋อ เครื่อง HO7D
ครับเครื่องแห้งบ่เลาะ
สวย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 
เลยเจ้าหายครับกำลังเขานิยม
ตัวนี้เครื่องรุ่นนี้แล้วมันใส่ดี
ครับ
ตัวนี้คือเร่งบนให้เร่งขาง คันเร่ง
ตัวนี้ก็เล็งHO7D กับวิคันเล็งเดียวนี่หรอมั้ง ตัวเขาหานี่
มีเร่งบนกับเร่งขาง
นี่เล็กก็เล็งบนเล็งใส่คันเล็ง นี่ตัวคันเล็งเลย มันคันเล็ง
ยินแต่เขาว่าดอกว่าแต่ว่าโอ้ได้เกียร์ตัวใหม่เนาะ
ครับเกียร์ตัวใหม่
เกียร์ตัวนี้ใส่เมกาเลยติ
ครับเกียร์อเมริกาเลย
โอ้ งามอยู่งามอยู่ ที่เครื่องมึงเสีย
ฟังเสียง
ฟังเสียงมึงนะ หัวบ่ผุครับหัวบ่ผุ หัวยังกิ๊กกิ๊กอยู่เลย ใครสนใจ เออ เสียงเครื่องดังดีว่ะ แจ๋วเลยว่ะเสียงเครื่องไหม รถเห็นงานครับนี่ ควนบ่ไหลไอบ่ดันครับ แห้งๆบ่มีควนครับนี่ โอ้ คือว่างามอยู่ครับเครื่องดีครับเครื่องดี นี่น้ำมันซึมแน่นั่น อัดน็อตเข้าไปครับ งามงามงาม บ่ไอครับบ่ไอบ่ไอบ่จาม <laughs> บ่ไอบ่จาม เครื่องดีครับเครื่องดี เบิ่งเลี้ยวๆเลย ถือว่างามครับถือว่างาม ผ่านอยู่ผ่านอยู่เครื่องผ่าน แบตใหม่ แบตใหม่ยางใหม่ กระบะใหม่ครับนี่ไล่ใหม่ต้นนี้ไหม
เอาแม่รถต่อไม่
ครับรถต่อใหม่ครับ โดเรมอนต้น เบิ้งพื้นกระบะงามๆครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้ครับ70ต่อรองได้เบิ่งเล่มทะเบียนพร้อมโอน ไล่การ์ตูน โดเรมอนยังงามอ่ะ เอาหัวลงยกดำเบิ่งเถอะ เดี๋ยวเพิ่นยกดำให้เบิ่งครับ ต้องเบิ่งให้มันเหมือดบอกขายครับบอกขาย70ต่อรองได้ครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนหัวแคปพร้อมครับนี่ มันได้หัวตัวใหม่ตัวนี้ เครื่องดีคัดซีสวยครับ นี่รถแล่นงานอยู่ครับนี่อยู่กับแมคโคร มารีวิว โอ้ดำไหมขึ้นไวครับ สวยงามครับสวยงาม แจ๋ว เสียงเคียงยินดี มอดไว้ก้อนก็ได้เสีย มอดไว้ก้อนก็ได้
ว่าครับ
เตียงน้ำมัน งามครับงาม มันได้หัวแคปครับนี่ตัวนี้ได้หัวแคป เบิ้งข้างในครับบัดนี้ เบิ้งคัดซี่ข้างใน เบิ้งเกียร์ ถือว่าสวยงามครับ โอ้เกียร์แห่งดีเนาะ
ครับ
แห่งกิ๊กเลย
เกียร์ตัวใหม่เลย
เคลื่อนเกียร์อเมริกาบ่
เกียร์อเมริกา
โอ้ได้เกียร์ตัวใหม่
6เกียร์
ดำกับไม่
ทำไม
นั่น คันน็อตบ่แน่นสิรุดเสียแล้ว <laughs> นี่ครับดำไม้ครับดำไม้ รถต่อไม้เลยครับนี่ สวยงามสวยงามเบิ้งคัดซี่ครับนี่ เบิ้งกัน
ผมดี
ชัดๆเลย
ซับนงซับในครับสวย
ซับเรียบร้อย ขาดำฐานดำ
ตรงยางท่านแกะออกอยู่
สีกระดาษเลย
ตรงยางดังยังติดอยู่
ถุงยางดำยังติดอยู่ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับกระบะดำ สดสดไหมสดไหม เพื่อนเอามาถมที่เจ้าของครับ ยางใหม่ นี่เบิ้งดำครับ ปานดำ
รถบ้านครับ รถบ้าน
แจม
ซื้อมาถมที่เจ้าของครับ รถบ้าน
ซื้อมาถมที่เจ้าของครับ ถมที่แล้วก็สิขาย
ที่แล้วขายครับ
เออ ขาย ซื้อมาเลียดินถมที่เจ้าของครับ
ไว้รับจ้างถมที่เจ้าของแล้ว
เออ 70 ครับ ต่อรองได้ คัสซีเบิ่งเลยครับนี่ ตามนี้เลย ใครอยากได้ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนำแน่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ